สวัสดีครับช่วงบ่ายนี้นะครับก็มีลูกค้าทางไกลนะครับผมจากจังหวัดจันทบุรีนะครับได้ มาซื้อเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ สองแถวขาธรรมดานะครับตัวนี้
มันจะงัดมันบ่ มันจะงัดมันมันจะงอ
นี่นะครับ หน้ากว้างประมาณสักหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ
แม่มันมันจะเล็กงอแล้วนี่
ระหว่างขาอยู่ที่หกสิบห้าเซนนะครับสา
มันจะงอครับ มันจะบ่ไปมันจะบ่หมุนครับมันจะงอ
ขาก็สามารถเลื่อนปรับได้นะครับนิดหน่อยนะครับตัวนี้
แม่นมันจะถอยหลัง เวลามันโคตร
สองถังหยอด
เวลามัน
ข้าวโพดหนึ่งถังหยอดปุ๋ยนะครับถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลสนะครับ
ไม่ต้องเปิดเด้
นี่ครับ
เปิด
ขามารับเองนะครับจากจังหวัดจันทบุรีนะครับผม
ไม่ต้องเปิด
ร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทา
เอามันลง
จังหวัดยะโสธรนะครับ
ลงไหนที่มันลักษณะนี้เทพดินตัวครับไหนดีรถ
จังหวัดยะโสธร
มันมันจะขึ้นไปของมันเอง
นี่นะครับ กำลังช่างกำลังแนะนำลูกค้านะครับในการใช้งานครับ
ตัวนี้ยังให้มันลอยครับรถลง
ก็แถม
มาเนี่ยสมมติว่า
สลักให้สามตัวนะครับผมสลักสามตัวแล้วก็
เลื่อนได้
ไปก็บอกน้องบอกน้องมันแต่แล้ว
ตัวนี้ผมเทมันเลื่อนได้ครับสมมติว่าเขาขยับขานะครับ
จานหยอดเพิ่มอีกหนึ่งคู่นะครับจานที่ติดไปกับตัว
ขาปุ๊บ
ตัวถังน่ะ
เขาจะกลัวเขาขยับขา
จะเจาะมาให้สามหุ่นครึ่งนะครับส่วนจานที่แถมให้ จะเป็นสี่หุ่นนะครับผม ข้าวโพดจะลงประมาณสักหนึ่งเม็ดนะครับถ้าสามหุ่นครึ่งถ้าเป็นสี่หุ่นก็จะ
นะครับเขาก็หมุนน็อตตัวนี้ออก หมุนน็อตตัวนี้ออก
เอ่อ
หมุนเพื่อไม่เอาครับ
สองเม็ดนะครับผม
ผมว่าเขาเสียบอกเนี่ย ขยับเข่าก็ได้ ขยับเข่าก็ได้ครับขยับเข่ามาอีกอ่ะแต่ กับคันน็อตแล้วก็ทำมาอีกครับไปก็ต้องขยับเครื่องตัวนี้เขามานำเนี่ย เขาบอกขยับเครื่องมานำนี่ไอ้ข้าวโพดบ่ลงเนี่ย เพราะว่าเขาอยู่บ่หมุนไอ้หมุนหมุนหมุนแต่เขา เครื่องในถังอยู่บ่หมุนจานอยู่บ่หมุนเฮ็ดข้าวโพดบ่ลงมันต้องขยับเครื่องตัวนี้เข้าไปนำครับ นะครับให้มันให้มันติดกันอยู่ฝั่งนี้
อ่า ขยับขานะครับ
ขยับออกขยับเข่ากระจ้างเครื่อง
นี่นี่มาเบิ่งแล้ว
ติดกัน เพราะว่าเครื่องมันตกกันแทนเพราะว่าพวกผมเฮ็ดร่องไว้อยู่เห็นไหมครับ
เสียงมันตก
ว่าถามยังบ่เชื่อมตาย ก็ก็เอาไว้ถ้าเลื่อนนี่ครับ มานี่ตัวนี้ปุ๋ยนี่เป็นยังบ่เชื่อมตาย อันนี้เวลาเขาเวลาเขาอัน แต่เขาเชื่อมตายปุ๊บอันนี้มันเดี่ยวมานี่
ทางร้านก็มีทั้งสองแถวขาธรรมดาสองแถวขาอิสระนะครับ แล้วก็สามแถว
ลองเดียว ก็จะเชื่อมตาย
ขาธรรมดาสามแถวขาอิสระสี่แถวขาธรรมดาสี่แถวขาอิสระนะครับ
ครบเรื่องเขาหนาเลย
ราคาก็แตกต่างกันไปนะครับ
เดี๋ยวพัฒนาใหม่
ลูกค้าก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับหรือสั่งจองได้
แม่ยังครับ ปุ๋ยนี่
ส่งได้นะครับทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะครับผม
ลงหลายเลยครับ ปุ๋ยนี่ยังให้ลงหลายเด้อ มันกันบ่งามที่
ก็อยู่ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับนี่จานแถมนะครับ
ลงหลายก็บ่ ครับ ลูกค้าจมเด้ว่าปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยลงหลายจมเด้
โอเคโอเค
บ่มันเปลืองมันเปื่อยมันเป็นข้าวโพดเปื่อย
ก็ สอบถามได้อยู่ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกสองเจ็ดห้าสี่ห้าหกหกห้า
เปื่อยครับลงหลายมันเปื่อยมันมีหมองเขาใจว่าปุ๋ยลงหน่อยลง
ศูนย์หกสองเจ็ดห้าสี่ห้าหกหกห้า
เอ่อมันไม่ต้องเฮ็ดให้ลงหลาย ลงหลายเขาก็เจาะเจาะเพิ่ม
ศูนย์
เจาะหลุม
เก้าสี่สี่หกเก้า
เจาะหลุมมันนี่ครับ
เก้าสองสองสี่
มันเลิกลงไปครับ
นะครับสองเบอร์นี้นะครับผมโทรมาได้เลยนะครับ
เจาะหลุมมันเลิกลงไปอีกครับมันถึงลงหลายครับ แม่นควานครับ
ส่งได้ทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทาง
ควานควานเป็นคู่เป็นคู่เลยครับ
สินค้าก็มีเยอะมากมายนะครับเครื่องหยอดข้าวเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ มีหมดนะครับ
แม่นควานมันเลิกมันลง อันนี้ได้หน่อยละ
ด้านในก็เต็มนะครับ
แต่ว่าถ้าเอาไปแล้ว
ตัวนี้ก็ สามแถวนะครับอิสระ นี่คือด้านหลังนะครับ อันนี้ ด้านหน้า อันนี้ก็เป็นสี่แถวนะครับสี่แถวคาอิสระนะครับ เอ้ยสองแถวนะครับคาอิสระ มันเป็นสองพักนะครับผม นี่ครับ นี่ก็ รับรถลูกค้านะครับ ดูป้ายทะเบียนก็ได้นะครับจันทบุรีนะครับ ครับมาจริงครับ ถ้าลูกค้าไหนสนใจก็โทรมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่นะครับ นะครับจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ